สวัสดีครับ เจอกันในรายการฉลามเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของบาริโอนิกนะครับ บาริโอนิกเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อในยุคครีเทเชียสตอนต้น ถูกค้นพบฟอสซิลในอังกฤษ เมื่อปีพ.ศ. 2526 นะครับ ชื่อบาริโอนิกแปลว่ากรงเล็บหนัก ซึ่งมาจากกรงเล็บขนาดใหญ่ของมันนะครับผม ที่อยู่บนนิ้วหัวแม่มือของมันนะครับ ที่ยาวถึง 31 เซนติเมตร ซึ่งใช้ในการล่าปลาเป็นอาหารของมันนะครับ ซึ่งนิ้วบนหัวแม่มือนี้นะครับผมมีขนาดใหญ่นะครับ ไดโนเสาร์ชนิดนี้มีลักษณะเด่นคือกะโหลกยาว เรียว คล้ายจระเข้พร้อมฟันรูปกรวย และมักจะอาศัยอยู่ตามใกล้แหล่งน้ำ หลักฐานจากฟอสซิลแสดงให้เห็นว่าบาริโอนิกมักจะกินปลาล่าปลาเป็นหลัก และอาจจะกินสัตว์ขนาดเล็กอื่นๆด้วยสวัสดีครับ